สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เพื่อนๆสมาชิกช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะก็วันนี้เราจะมา สรุปหลักสิบล่างนะคะจากสูตรที่ได้ทั้งหมดนะคะมีทั้งหมด อยู่8สูตรนะคะหลักสิบล่างมี8สูตรก็จะมีลงให้7สูตรแต่ว่า2สูตร1ยังไม่ได้ลงให้นะคะ ถ้างวดนี้มันเข้างวดวันที่1กันยายนมันเข้าก็จะลงให้ในงวดถัดไปนะคะเพราะว่าลงไปหลายสูตรแล้วนะคะเอาเฉพาะผลลัพธ์มา ก็แล้วกันนะคะจะมีสูตรเดิมที่เข้าอยู่แล้วในงวดวันที่16สิงหาคม63นะคะงวดที่แล้วที่สูตรนี้มันเข้าเราก็จะนำมานะคะสูตรเดิมก็คือ งวดนี้จะได้เลขเด่น891นะคะเป็นเลขเด่นหลักสิบล่างงวดวันที่1กันยายน63นะคะซึ่งงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วก็ได้891มันเข้ามาที่8นะคะเลขออก88นะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้วทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7งวดนะคะถ้าเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่8นะคะสำหรับสูตรเดิมนี้นะคะ ลองดูนะคะว่ามันจะเดินต่อได้อีกไหมนะสำหรับ891นะคะ ต่อไปสูตรที่2และที่3นะคะสูตรที่2และที่3ก็จะรวมไว้ในคลิปเดียวกันนะคะก็จับคู่ชนกัน ก็ สูตรแรกก็จะได้เป็นอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะจะได้459สูตรนี้เดินมาทั้งหมด5งวดนะคะสูตรที่2ก็จะได้593นะคะ สูตรนี้เดินมา6งวดนะคะตั้งแต่วันที่1มิถุนายนนะคะก็เรื่อยๆมานะคะก็เลข เด่นอยู่3ตัวนะคะก็เข้า ลองดูว่าวันที่1กันยายน63สูตรนี้จะเข้าต่อไหม2สูตรนี้มันชนกันที่5กับ9นะคะถ้า5หรือ9มาแสดงว่า2สูตรนี้มันเข้าทั้ง2สูตรนะคะแต่5กับ9ไม่มา ถ้า4มาก็เข้าแค่สูตรเดียวถ้า3มาก็เข้าแค่สูตรเดียวหรือถ้าไม่มีภายใน4ตัวนี้แสดงว่าหลุดไปทั้ง2สูตรนะคะก็ลองดูว่ามันจะเข้าต่อได้อีกไหมสำหรับสูตรนี้นะคะต่อไปสูตรที่3 4 5นะคะ3 4 5เป็นสูตรของ เลขสูตรหลักสิบล่างสูตรใหม่เหมือนกันนะคะสูตรแรกก็ได้7901นะคะ7901ซึ่งสูตรนี้เดินมาแล้วตั้งแต่วันที่16พฤษภาคม63นะคะ ก็1 2 3 4 5 6 7งวดนะคะสูตรนี้7งวดถ้าเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่8นะคะต่อไปสูตรที่4นะคะก็จะได้7246นะคะ7246ซึ่งสูตรนี้ก็เดินมาตั้งแต่วันที่1วันที่16กุมภาพันธ์นะคะ เข้ามาตั้งแต่วันที่16กุมภาพันธ์63แล้วนะคะสูตรนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะเลขเด่นอยู่4ตัวมันก็เข้าดีนะคะเข้ามาเรื่อยๆก็10งวดนะคะสำหรับสูตรนี้10งวดต่อไปสูตรที่3นะคะสูตรที่3ของคลิปนี้ก็คือเป็นสูตรที่5ของสูตรใหม่นะคะ สูตรนี้เป็น เข้ามาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 63 นะคะก็ได้ 9 งวดนะคะสูตรนี้ได้ 9 งวด เรามาลองดูกันค่ะว่า 3 สูตรนี้ มันยังจะเข้าดีอยู่ไหมนะคะมีเลขที่ชนกันอยู่คือเลข 7 ตัวเดียวนะคะที่ชนกันครบ 3 สูตรคือเลข 7 ตัวเดียวนะคะหลังจากนั้นตัวที่ ชนรองลงมาก็คือ 2 ชน 2 สูตร 6 ชน 2 สูตรนะคะ ตัวอื่นไม่ชนแต่ถ้าเราไปจับคู่กับ สูตรอื่นจะเป็นอย่างไรนะคะลองดูค่ะแล้วสูตรใหม่อีก 2 สูตรที่ยังไม่ได้ลงให้นะคะสูตรนี้เข้ามา 5 งวดนะคะตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 63 นะคะก็เข้ามาเรื่อยๆมีเลขเด่นอยู่ 3 ตัวนะคะ ล่าสุดวันที่ 1 กันยายน 63 จะได้เลขเด่นที่ 801 นะคะแล้วก็สูตรอีกสูตรนี้สูตรใหม่เหมือนกันยังไม่ได้ลงให้ สูตรนี้เข้ามา 4 งวดนะคะแต่ว่า ก็ไม่ได้ลงให้เหมือนกันได้เลขตัวเดียวกันนะคะก็คือ801กับได้ชุดเดียวกันกับตัวนี้นะคะตัวนี้ถ้า จะสังเกตเห็นว่า3งวดเนี่ยมันเป็นเลขเด่นเพียงแค่2ตัวแรกนะคะมันก็เข้ามาใน2ตัวที่2นะคะลองดูว่าถ้าเป็นตัวนี้01มันจะมาในเลข1ไหมนะคะ ถ้ามันมาในเลข1ก็ดีนะคะเพราะว่าเราก็จะเดินสูตรต่อนะคะสูตร ใหม่ ที่ยังไม่ได้ลงคลิปให้นะคะ ก็เอามารวมกันไว้มันก็จะได้สูตรเดิม891นะคะสูตรใหม่459 593 7901 7246 5672แล้วก็801 801 2สูตรนะคะ ลองดูว่าเมื่อเรานำมาชนกัน เรามาเทียบกันนะคะว่าตัวไหนที่มัน ชนกันมากที่สุด ตัวที่ไม่ชนก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ ไม่มานะคะทุกตัวมีโอกาสมาได้หมดแต่ว่านี่เอามาเทียบให้ดูเฉยๆว่าตัวไหนที่มันมาบ่อยที่สุดและความน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นแบบไหนนะคะ เรามานับกันเลยค่ะ8นี้มาอยู่3สูตรนะคะจาก7สูตรส่วน9มาอยู่1 2 3 4มี9มา4สูตรนะคะ9มา4สูตรแล้ว1มา1 2 3 4 1มา4สูตรเหมือนกันนะคะ9กับ1มาเท่ากันก็คือ4สูตรส่วน8มา3สูตร5มา1 2 3 5มา3สูตร4มา2สูตร 6 มา 2 สูตร 0 มา 3 สูตรนะคะ ก็จะได้เป็น 9 1 8 5 0 นะคะ ตัวที่เด่นก็คือ 9 กับ 1 นะคะ 9 กับ 1 เด่นที่สุดนะคะ ในการถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ชนกันทุกสูตร หรือมันจะไม่ได้ชนกันมาก แต่ว่ามันก็ ชนกันมากกว่าตัวอื่นนะคะ ระหว่าง 9 กับ 1 ส่วน 7 นั้นก็ 7 ก็มา 3 สูตรเหมือนกันนะคะ 7 ก็มา 3 สูตรเหมือนกัน ยิ่งหลายสูตรยิ่ง เยอะนะคะ ก็เราจะยึดหลักสูตรที่มันเข้ามาก่อนนะคะ ที่สูตรเดิมที่มันเข้าแล้วคือ 8 9 1 ซึ่งเผอิญว่ามันก็เป็นเลขที่ชนมากที่สุดนะคะ 9 1 แล้วก็ 8 นะคะ รองลงมาก็เป็นตามสูตรที่ 1 นะคะ ส่วน 3 นี้ไม่ชนนะคะ 2 ชนแค่ 2 สูตร หรือตัวไหนที่มันน่าจะมีอีกก็มีเราก็ขอ ยึดไว้ที่ 6 ตัวก็แล้วกัน แต่ว่าให้เน้นไปที่ 9 กับ 1 ถ้าเราไม่ติดว่ามันคือเลขดับสำหรับเลข 9 นะคะ แล้วเราได้หลักสิบแล้วเราก็ลองเอาหลักสิบไปจับคู่กับหลักหน่วยดูนะคะว่าความน่าจะเป็นเป็นอย่างไร ถ้ามีแต้มนะคะ แต้มรวม 10 หน่วยล่างก็จะช่วยในการตัด ได้เยอะนะคะ หรือว่าใครมีสูตรดับที่คิดว่ามันเด็ด สูตรดับที่คิดว่ามัน น่าจะเดินต่อได้ก็ลองมาตัดดูนะคะว่ามันจะดับจริงไหมนะคะ บางท่านบอกว่าเลข1ดับนะคะ บางท่านบอกว่าเลข1ดับ บางท่านก็บอกว่าเลข9ดับ บางท่านก็บอกว่า 5 ดับ 0 ดับนะคะ ลองดูว่าตัวไหนจะดับแล้วแต่สูตรของใครของมันนะคะ ไม่มีสูตรตายตัว ไม่มีสูตรอะไรที่ 100% ว่ามัน จะ เข้าแน่ๆ ดับแน่ๆนะคะ ไม่มีใครทราบ เพียงแต่เราดูสถิติย้อนหลังเท่านั้นเองว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นบ่อย มันเกิดขึ้นนาน มันเกิดขึ้นซ้ำๆกัน โอกาสและความน่าจะเป็นมันก็ มีมากกว่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ในการใช้ เป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ โชคดีและ เฮงๆปังๆในงวดวันที่ 1 กันยายน 63 นะคะ สวัสดีค่ะ